จิตมโนวิญญาณ เป็นสิ่งเดียวกันครับพระเจ้าตรัสไว้ใน มหาจุฬาเล่ม16หน้า116ท่านตรัสไว้อย่างนี้ครับ ตถาคตเรียกสิ่งนี้ว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง จิตเป็นต้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดคืนและวัน เปรียบเหมือนลิงเมื่อเที่ยวไปในป่าเล็กและป่าใหญ่ จับกิ่งไม้ปล่อยกิ่งไม้นั้นแล้วก็ย่อมจับกิ่งอื่น นี่ครับสิ่งที่เป็นสิ่งเดียวกัน ของ จิตมโนวิญญาณเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาดู ลิงเมื่อเที่ยวไปในป่าใหญ่เนี่ย สิ่งที่จับ คือจิต เมื่อ กระโดดไปจับกิ่งต่อไป จิตย่อมดับไป งั้นระหว่างที่จะถึงกิ่งที่สองเนี่ยระหว่างช่วงนี้ครับ พระเจ้าบัญญัติเรียก มโน หรือโน้มไป หรือมนสิการ เป็นมโนครับเพราะอะไรครับเพราะผัสสะเป็นตัวกำหนดว่า วิญญาณเกิดขึ้น ในครั้งแรกที่มีการผัสสะวิญญาณจะเกิดขึ้น เมื่อยึด คือมีอารมณ์ในสิ่งที่จับ จึงเป็นจิตนั้นสามตัวนี้คือ จิตมโนวิญญาณเป็นสิ่งเดียวกัน ดังนั้น ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะหลุดพ้นเนี่ยจิตของพระเจ้าก็เป็นเหมือนกับปุถุชนทั่วไป คือมันจะเกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้ และเมื่อ จิตของท่าน หลุดพ้นแล้ว จึงตั้งอยู่ ไม่ดับไปตามอายตนะอีกต่อไป ดังนั้น นี่คือเหตุผลว่า เมื่อวิญญาณดับ ไม่มีอาการ โน้มไปหากิ่ง ที่สองกิ่งที่สามกิ่งที่สาม กิ่งที่สี่คือจะตั้งมั่นอยู่อย่างนั้น วิญญาณก็ไม่สามารถเกิดขึ้นมาได้ อีกต่อไป มโนก็เกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้น ระหว่างกิ่งที่หนึ่งกับกิ่งที่สองตรงเนี้ย ไม่ใช่วิญญาณเป็นตัว ไปนะครับสิ่งที่ไปเป็นมโนไปหรือลำแสงนะครับ ลำแสงในพระสูตรลำแสงและอีกในพระสูตร อีกพระสูตรหนึ่งนะครับจะชัดมากคือพระสูตรของพระอนาคามี มีพระเจ้าตรัสไว้ใน อีกพระสูตรนะเล่ม12หน้า263ท่านตรัสไว้อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายเทวดาทั้งหลายพร้อมทั้งพระอินทร์พรหมและมารเสาะหาภิกษุผู้มีจิตหลุดพ้นอย่างนี้ย่อมไม่พบว่าวิญญาณของตถาคตอาศัยสิ่งนี้ ครับ อาการจิตมโนวิญญาณ เป็นสิ่งเดียวกัน ลักษณะนี้ครับ และนับแต่ราตรีที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ จิตของพระเจ้าไม่ดับจะตั้งอยู่อย่างนั้น จะตั้งมั่นอยู่อย่างนั้น ท่านสงสัยใช่ไหมครับว่า มันไม่มีอะไรดับเลยเหรอครับธรรมชั้นลึกมีสิ่งที่เปลี่ยนไปครับ ยังมีสิ่งที่เกิดดับอยู่ในจิตที่ตั้งมั่นอยู่อย่างนั้น ไว้คราวต่อไปครับ ขอให้เจริญในธรรม